โอเคก็วันนี้ผมก็จะมาสอนปั๊มโค้ดใหม่แล้วกันนะครับ ก็แบบ part ที่แล้วมันกระตุกแล้วเสียงผมก็เบาไป ก็สำหรับ part นี้ก็จะมาปั๊มใหม่ โอเคนะ โอเคถ้าเกิด กด กดดูคำว่าเชิญตรงนี้นะ กดเข้าไป ก็จำรหัสนี้ให้มั่นให้แม่น ก็ ไปก็กด นี่ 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 โอเคก็เข้าไป เราจะสมัคร แบบ โอเคก็ นี่ เอ้ยไม่เอาดีกว่า เอ้ย เอ้ยไม่ เออสมัครกันแหละถูกก็ ก็เป็น อืม เดี๋ยวผม เออคิดแป๊บนึงนะครับก็ แป๊บนึงก็ อืมอะไรดีวะ อืมเอาเป็น เออ เออไม่ได้ เป็นนี้แล้วเหรอ เออกันโอเคพอจะได้ โอเคแล้วก็จะ อืมตั้งชื่อเป็นเลย โอเคก็ ตั้งไปเลย อะโธ่ลืมเปิดพื้นหลัง โอเคก็รอเขาเต้นไปกัน เฮ้ยคนใหม่เต้นน่ารักกว่าเดิมอีกนะ ก็นำเทรนเหมือนเดิมครับ เฮ้ยแต่ชอบคนเต้นอ่ะ สวยดี สวยกว่าคนที่แล้วอีก เออก็สวยกว่าไอ้บ้านี่ละกัน สวยจังเลย ไม่เอากดข้ามไปเลย โอเค ไม่มีสอนเลย โอเค รับไป ตามภาษา อันนี้ quest นะ quest อยู่ตรงนี้ โอเค ไปก็ รับตรงนี้ด้วย ดูซิมีอะไรมาใหม่มั่ง อืม โอเค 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 นี่มันแหละมาก จัดไป ขอได้เถอะ อยากได้มาก อ้าเอาอะไรอย่างเงี้ย โอเคยังไงมันก็ไม่ได้อยู่แล้วแหละ เออมันไม่ได้สักทีใครได้แบบเทพ อ่ะต่อไปก็ กด นี่ อันนี้นะ นี่มันนี่นี่ไม่ใช่นะครับ อันนี้ไม่ใช่ อันนี้ไม่อันนี้มันแรกใช่ป่ะเอาเลือกขึ้นมาข้างบน อย่างนี้ มันอยู่ข้างบนอย่างนี้ ก็จำรหัสที่เราจำได้มาเมื่อกี้ก็ใส่ลงไป ก็ ตัวใหญ่ T X T ห้า สาม P V N โอเค ก็ งั้นแล้วดูของที่ได้เมื่อกี้ก็มันจะอยู่ในกระเป๋าของเรา ก็ดูครับ อ่านี่มันจะอยู่ตรงนี่ปีกก็อยู่นี่ อ่า แล้วก็ ถ้าเราทำอย่างนี้แล้วมันจะยังไม่ขึ้นคำว่าเชิญตรงนี้นะครับ มันจะยังไม่ขึ้น หลังจากนั้นเราก็ต้องเล่น ตัวเวลสองนี้ ให้ถึง เวลสิบห้าแล้วมันก็จะขึ้นขึ้นมาว่าหนึ่งเชิญ โอเคนะครับ เข้าใจกัน ก็ สัปดาห์นี้ก็ ขอจบกันเพียง เท่านี้เดี๋ยว part หน้าก็มาเจอกัน เดี๋ยวก็จะอัดคลิปต่อเลยก็ บ๊ายบายนะครับ